เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CT สี่ร้อย ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้ารถสวยสภาพดีนะ แต่งแนวคาเฟ่สไตล์มาแล้วนะครับผม อ่า อย่างแรกเลยนะของแต่งนะฮะ เป็นแฮนด์จับโช้คมาให้นะ แนวคลาสสิกกลิ่นไอยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ สุดๆ ไปเลยนะฮะ เครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับ มีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะ คันนี้นะครับได้มาเป็นท่อเดิม สอง สูบนะครับผมโครเมียมยังเงาๆอยู่เลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะ คุ้มๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะ ออกใหม่แสนกว่าบาทเลยนะฮะ นี่นะ รถสวยๆสภาพดีนะครับ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลย ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ และที่สำคัญนะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่เพียง หกพันสามร้อย โลเท่านั้นครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า คันนี้ท่อเดิมนะฮะ อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ บิดติดมือสุดๆไปเลย เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย